สวัสดีค่ะ นี่พามาเดินดูไร่ ปลูกมัน ปลูกมะพร้าวน้ำหอม วันนี้จะขุด ขุดร่องให้น้ำ เวลาน้ำ เวลาหน้าฝนเนี่ย น้ำมันมาจากที่สูงนู่นน่ะ แล้วมันก็จะไหลลงมาที่เรา เพราะว่าที่เรามันลุ่ม ก็แมคโครจก แต่มันก็มาเยอะท่วมหมดอะ น้ำที่สูงไหลมาที่ต่ำเนาะ เนี่ยเป็นร่องน้ำ มันเป็นดินทราย ดินทรายฝนมาทีน้ำมาทีก็เซาะ แป๊บเดียวก็ ตื้นขึ้นหมดมาหมดแล้ว จากลึกๆก็ตื้นขึ้นมาหมดแล้ว เนี่ยปลูกมะพร้าวน้ำหอม ฝั่งนี้ก็ไร่มันนั่นแหละ แต่มันไม่ค่อยสวย มะพร้าวก็เริ่มติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว ไม่รบกวนหรอกค่ะ อยู่ตรงไหนละไข่เธออะ ซื้อมะพร้าวน้ำหอมมาประมาณร้อยต้น มาปลูกเขาบอกว่าปีหนึ่งได้กิน ลองดูว่าปีหนึ่งจะได้กินไหม บอกปีหนึ่งก็ออกลูกแล้วเขาบอก พ่อค้าพ่อค้า เนี่ยหลุมนี้ คนขโมย มันก็แปลกจริงๆ คนเนี่ยแม้แต่มะพร้าวได้ยังขโมย <laughs> ขอกันได้ไม่ต้องขโมยหรอกหลุม เนี่ยหลุมเนี่ยหลุมเนี่ย จะมีต้นมะพร้าวอยู่ ดินใหม่ๆเลยถอนไป กระเจี๊ยบแดง นั่นแหละปลูกไปถึงนู่นนะมะพร้าว ถึงต้นไม้ใหญ่นั่นน่ะ ฝั่งนี้มันปลูกมันแล้วต้นอ้อยมันเยอะมันก็เลยขึ้น มันสู้ไม่ได้เลย กระเจี๊ยบก็เยอะ เดี๋ยวปล่อยมันแก่ก่อน ค่อยมาเก็บกระเจี๊ยบไปไว้ต้มน้ำกระเจี๊ยบ อืม หมามุ้ย เยอะมากๆ หมามุ้ย แกล้งคนน่าจะสนุกเนาะ <laughs> แกล้งเขาน่าจะสนุกดี ถ้าเขารู้ว่าใครแกล้งนี่คงจะโคตรไม่เหลือแล้ว ตรงนี้จะเป็น ที่ ขุดจากสระนู้นนะ ขุดจากสระนู้นน่ะ ก็เอาดินมาถม ดินมาถมที่นี่ ว่าจะปลูกบ้าน ถมไว้ ไว้ปลูกบ้าน ปลูกชะอมเลาะๆแคม แคมตะลิ่ง กลัวตะลิ่งมันพัง ขุดดินขึ้นมาใหม่ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยสวย ชะอมก็ติดแล้วก็ตาย มันดินใหม่ๆที่ดูนี่หญ้ามันยังไม่อยากจะขึ้นเลยนะ เพราะดินมันใหม่ นู่นนะ มันป่าอ้อยเก่าไงเขาก็เลย เขาปลูกแต่อ้อยเขาไม่ปลูกมันไอเรามา เรามาปลูกมันอ้อยมันก็เลยขึ้น เหยียบมันมันขึ้นไม่ไหว มันก็เป็นที่ลุ่มแล้วก็เป็นทางน้ำ จะทำยังไงกับมันดี ค่อยๆคิดไปเนาะ แล้วเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เย็บแดงมันสวยจริงๆว่ะ กระเจี๊ยบแดงนี่มันแก่หรือยังอ่ะ มันแก่มันเป็นยังไงเนาะ แก่แล้วเก็บตากแดด สวย แดงสวยงามใช่ ฝากช่อง Bai Garden ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ